อืม เสียงเหี้ยเหมือนเดิม มึงเคยได้ยินเสียงเอ็กโคในเวนเทนปะ
อ่า เอกเอก
เสียงแบบ เสียงแหลมอะเสียงไอไอประมาณนั้นอะ โอ้โห
เชี่ยช้าว่ะ
<coughs> ไอ้ฟ้ามึงมึง เช็ดไมค์ดิ
เช็คไว้ยังไงว่าอยู่ที่
เสียง
จะไปเช็คอะไร
เสียงมันแบบ ฟังแม่งไม่รู้เรื่องเลย โอ้โห เสียงแม่งพูดไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องต่อไป
เออมึงใช้ไอ้อะไรวะไอ้รหัส A มึงพูดดิ อืม ดูโอเคว่ะเลย
รับความผิดไว้มึงอะ
เลยน้อง มึงก็รับความผิดไว้กูจะเปลี่ยนโชคชะตาเอง
เช้าไอ้เชี่ย
สามคนมาหายห้องยาก เนี่ยพูดปุ๊บได้ปั๊บเลย
ห้าวินาทีผ่านไปแล้ว
เฮ้ย ปิดปิดสักอันไป มึงปิดไอตัวเฮดไป
ขี้เกียจปิด
ปิดซะแม่งน่ารำคาญ
ปิดทีกระตุกทีหนึ่งพ่องเหอะ ยังจะมีคนเล่นหมวกอีกเหรอ
นิดเดียวเอง
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เดอะ เดอะดาร์กลอด
เผชิญหน้ากับ The Dark Lord
ไอตัวพ่อปวดหัวเว้ย
ใครวะ Dark Lord
ไอตัวนั้นไง
ใช่ใช่ Dark Lord ใน Animation versus Animation ไหม
ตัวตัวนั้นเปล่าวะ ไอไอตัวพ่อมดมนต์ดำหาเหวอะไรเงี้ย
Effecto
ไอที่มันใช้
Patronum
ไอที่มันใช้ไฟคอมโบได้อะใช่ปะวะ
ฮะ เล่น เล่นไงนะกูจำไม่ได้แล้ว
เอ๊ะ ไออันนี้ก็เดอะดาร์กลอด
โอ้โหกระตุก frame rate เท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวนะ เสียงอะไร กูเห็นผี
โอเคระวัง ค่อนข้างอันตรายนิด
ไม่ กูเห็นจากระยะไกล
กูเห็นระยะใกล้
skill ไอ้ที่มันเป็นลูกตา
มัน
มันเป็นลูกตา
มันใช้ไฟได้ มันใช้ไฟได้ ไอ้ไอ้ปลาอ้วน ไม่ไอ้ตัวพ่อมดไง ไอ้ที่บอกอ่ะ ไอ้ตัวที่เราเออไอ้ที่เราเจอมันคอมโบใส่เจียวแตกอ่ะ
เสียงอะไรวะ
กูบอกแล้ว ไอ้ป่าจะโดนจะโดนมาตีนะ
ไม่โดนตีแล้วไหม
มันแปลมันเป็นเป็นค้างคาวได้
ไม่รู้ กูเห็นมันเป็นเสือ กูเห็นเสือ เสือ เสือ เสือเหลือง ไม่รู้ สีชมพู
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ กูเห็นจากระยะไกลเป็นสีชมพู
แป๊บนึงนะกูปิดไมค์
เสียงอะไร
ปิดไมค์ไอ้ฟ้ามัน
อ๋อ เครื่องเกม
เริ่มไมค์ ไอ้ระวังนะไอ้ตัวนี้มันตีถ้ามันเล่นเป็นนะมันตีเราแล้วมันใช้ไฟต่อเลยนะ
ทำไม มีไฟแล้วไหม
แม่งไฟโดนทีล้มเลยนะไอ้สัตว์โคตรเหี้ย
ไฟมา ปิดประตูได้ไหม เขาให้ทำอะไรในด่านนี้
ปั่นไฟ
อ๋อ ผมเห็นแล้ว มันบินได้
มันเป็นค้างคาวอ่ะแปลงมันแปลงเป็นค้างคาวได้
เอ่อ
มันก็คือเด็ก มันก็คือแดกคิล่านั่นแหละไอ้เหี้ยแดกคิล่า
ไม่รู้จัก
กูกู
รีบหาย
กูเห็นไอ้ฟ้านะไม่ทำลายอยู่ด้านหลังกูอะ
ใครเข้าตู้วะ เข้าไม่ชวนกูเลย
ไม่มาหรอก อันต่อ กูมันไม่ได้เข้าตู้บ่อยเว้ยอันนั้นมันบ้านกูเอง กูซื้อมาในราคา
มีใครนอนในตู้เสื้อผ้าบ้างเนี่ย
กูซื้อมาในราคาแสนสอง
เหรอวะ
มันเป็นบ้านบ้านกูเองอะซื้อมา
เกือบได้เป็นฮีโร่แล้วมึงอะ
กูไม่เคยฟังไอ้ปฏิญาณของเดกูอ๋อไอ้ตอนที่มันบอกตอนแรกอ่ะ การเข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นก็เป็นฮีโร่ไงก็เป็นงานของฮีโร่เหมือนกันนะครับ
แต่ล่าสุดมันตาย
ยังไอ้สัตว์ เออมันแก่ตายแล้ว
กูประชดเว้ย
แก่ตายแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวไม่ก็แก่ตายแล้ว อืม มึงดูชื่อฮีโร่
Not my fault
มึงดูชื่อฮีโร่เดกูยัง ชื่อฮีโร่
ทำไมคนภาคตายแล้ว
ชื่อฮีโร่มัน One for All Hero ไม่แต่มีฮีโร่คนหนึ่งน่าจะถูกใจมึง
มันจะเข้าตู้ไหม
ไอ้ โทโดโรกิอ่ะมันชื่อว่าอะไรวะเครื่องปรับอากาศฮีโร่ มาแล้วลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่โอเคกูไม่ไปแล้วไอ้เหี้ยได้ยินเสียงข้างข่าว
ไอ้นี่เว้ย วันนี้กูเพิ่ง เห็นเห็นอะไรวะ
วันนี้กูเฉียดตายมาหลังจากที่นั่งรถไฟฟ้า
ช่อง YouTube ช่องหนึ่ง
YouTube ช่องหนึ่ง
ไอ้นั่นเว้ย
กำลังไปกำลังไป
ไอ้อะไรอะ
มาเลย
ผู้ใหญ่บ้านอะไรอะอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านอะไรอ่ะอดีตผู้ใหญ่บ้าน
อายุเจ็ดสิบสอง
อายุเจ็ดสิบสอง
นู่นนี่นั่นไม่รู้
นี่นั่นไม่รู้
กูซ่อนละ
อ้อมเลย
เฮ้ยเหี้ย
อยู่แถว เฮ้ยกำลังไป
ฮีโร่น่ะ รอแป๊บนึง หมาป่าเดียวดายเฮีย เอา เดี๋ยวกูออกลาวางมวย
ไอ้เชี่ยกูนึกว่าแม่งตามมันนึกว่าแม่งตามไอ้ฟ้าไป
Go anymore แล้วจะลากมันมาหากูทำเฮียอะไร
กูไม่ได้ลากกูอยู่ตรงนี้กะจะช่วยมึงอยู่แล้วกูนึกว่ามันตามแฮร์รี่ไป ช่วยไอ้ฟ้าเลย
แล้วไม่มาดึงกูล่ะ
กูดึงไงก่อน รอก่อน
ไม่ไม่หมายถึงไอ้ต้า
ไปเลยไปเลยไปเลย กูดึงไม่ได้ตั้งนานแล้ว
ไม่ไม่ไอตอนเมื่อกี้อะ
กูไม่น่าไปดึงมึงได้กูไปกูก็โดน
เช่ เพื่อนหายไปไหนวะ ไม่เห็นเพื่อนจริงจัง
เพื่อนมัน
อีกาก็เยอะเกิน
อยู่กับกู
เออ แบต แบตโน้ตบุ๊กกระจอกชิบหาย อันนี้อะไรเนี่ย โทเทมชำระล้าง
โอ้ยเชี่ยมาจากไหนเนี่ย
กูเจอ ชะล้างโทเทม
เจ้าของหมาไม่มาดูหมาเลย
มันเฝ้าหรือเปล่า
ไม่เฝ้า เพื่อนเพื่อนมา
ไม่เหลือดิเฮียกูเพิ่งเห็น
มันตามมันตามผ
ไอ้หมาใส่
เฝ้าไม่เฝ้าจ้ะ
ม
หมาใส่ปลอกคอให้มันด้วย
ผมไม่ได้เลี้ยงหมาป่าพี่เลย อยู่ตรงหน้าพี่ป้า
ไอ้เจอ
ตอนเนี้ย
ไม่คำถามคือ
เจอ เจอตัวที่กูเกลียดด้วยไง
เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนหมด
ต้องจู๊เก่งพี่ต้องต้องเป็นคนมีฝีมือเล่น กระโดดข้ามอ๋อไม่ทิ้งรอยห้าวิ
อ๋อ
เตรียมหาท่อเลย
หมายความว่าไง
สรุปสรุปสรุปพี่สรุปสรุปสรุปพี่ฟ้า
แยกกัน
กูคงหาเจอ
ล้มแล้วพี่ฟ้าหาท่อเนี่ยหานะไม่เอานะ
แยกกันไกลๆเลยใครร่วงก็บอก จะได้เตรียมหาท่อหรอก
ไอ้นี่มันไอ้อันนี้มันอันแรกดิที่พี่กับพี่ต้าปั่นอะ
กูเจอละ
เจอไปมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
มันแปลงร่างเป็นของเขา
อยู่หน้า
โอเคไม่กู
หรือจะวิ่งมาทำเหี้ยอะไรตรงเนี้ย
อยู่หน้าพี่ต้า
อ้าวไอ้เชี่ย โอเคมันอยู่ตรงนู้นไม่เป็นไรไม่เจอ
มา ไม่ไม่พี่มันมันวิ่งไปทางขวามันวิ่งไปทางขวามันวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
อยู่โคตรไกลอ่ะ
โอ้โหไม่มีกล่อง
ใจ กล่องผมเปิดไป
อยู่อยู่
ขอบคุณ
แล้ว
กับกู
มาก
กล่องผมเปิดไปแล้ว เจออะไรนอกจากนอกนอกจากไอ้นั่นอะอะไรวะกุญแจ ไกลมาก ไกลมาก
ไม่ไกลได้ไงมันวิ่งผ่านกูอะ อ้าวมันเมินกู
มันไม่ได้หมื่นพี่มันกาสตัน ระวัง
เจอกล่อง เจอกล่องยังไม่เจอเครื่องปั่นไฟเลย
มาเปิดตู้มันเปิดตู้เปิดไหมนั่น
เอ่อ
วิ่งดิพี่วิ่งดิพี่มันเปิดตู้เดี๋ยวล็อกไม่ดิอันนี้พี่กดล็อกเครื่องปะ
กูทำอะไรวะ
มันมีกด
ไม่รู้ มันไม่ให้กด E กูก็ไม่รู้
อ๋ออันนั้นล็อกเครื่องไม่ให้ฆาตกรพัง
เพื่อ
เอ้าปกติฆาตกรพังเครื่องได้แล้วหลอดหายไปเยอะ ไอของพี่ที่พี่มีอ่ะ ไอปืนที่พี่มีอ่ะอันหนึ่งอะจำไม่ได้ว่าไหน มันมาแล้ว
เร็วไป
แต่กี้นี้เห็น
อะไรมาแล้ว
แต่กี้นี้เห็นอีกาไปไปอยู่ข้างหน้า แต่ไม่รู้นะว่าเป็นอีกาอะไร ผมไม่การันตีในเรื่องนี้
อยู่กับกูอยู่กับกูไอ้ฟ้าเตรียมหาท่อเลย
แล้วกูจะรู้ไหมอะท่ออยู่ตรงไหนบ้าง
รอกูตายเลยเดี๋ยวท่อมันก็โผล่
กลางแมปไม่กลางแมปก็เกือบเกือบริมแมป
ไม่รู้กูได้ยินเสียงหมาป่า
กูอยู่มุมหลังบ้านกูอยู่มุมหลังบ้าน
อยู่ไกลอยู่นะ
มันมันมีอ้อมมันมีอ้อมมันหลอกมันหลอกพี่อ่ะ <laughs> มันหลอกพี่อ่ะ อ้าว เชี่ย เชี่ย
เอาปะ
อ้าว อะไรอะไรพี่พี่ฟ้า
ไปหามึง
หลบ ตู้กวางแล้ว ทำไมวะทำไมทุกคนดูรักตู้กันจัง
อืม ตู้มันเป็นเก่า
มึงฟื้นเองได้ไหม
ไม่มี เขาไม่มี perk ปืนเองเลยด้วยซ้ำ
ไม่มี
เชี่ยมาก
เขามี perk จุกตั้งสองอัน
เฮ้
perk จุกสามอันด้วยซ้ำ
ย พุทธังบังตา
<laughs>
สังฆังบังตา อย่าเปิดตู้กูขอร้อง
เปิดแล้วหนึ่ง เอ้าแล้วจะบอกมันทำไมอ่ะ อ๋อ
ย้ายตู้ไงน้อง
step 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 หลอกผีเหรอ สรุปมันเลยกลับเปิดตู้เดิมนี่ฮาเลยนะ เปิดกระแทกตู้ก็ไม่มีด้วย
หาเจอไหม มันไปยัง
ซ่อนอีกนิดหนึ่งก็ได้พี่
ไปยังวะ
เสียงอะไม่มี แต่ไม่รู้ว่าแปลงร่างเปล่า
กูเนี่ยจะไปยัง
เสียงเหมือนจะอยู่เสียงเหมือนจะอยู่พี่ตา อีกา
ชิบหาย
มันเห็นไหมนั่นนะ
มันแปลเป็นค้างคาวอ่ะ
ใช่มันแปลงมันแปลงไปข้างข่าวตอนนี้
อืม อยู่กับกู มันอยู่กับกู
แต่เขาไม่จับนะแต่แต่เขาไม่จับนะ เขาต้องการฟีฟ่าตอนเนี้ย
อืม
เรียบร้อย
ไปแล้ว
เรียบร้อย
อะไรไปแล้ว
มันมาหาพี่แล้ว
นั่นแหละไปหามึงละ
มันรู้แล้วว่าพี่อยู่ตรงไหนอ่ะ เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นฉากหนังฉากหนังสยองขวัญหรือไม่ เปิดหนึ่ง เปิดสอง ฉากเด็ด
มันไม่อุ้มมันอุ้มมึงนะแต่มันไม่อุ้มกู แขวนมึงด้วย แล้วกูอะ
มันไปหามึงแล้ว
เอาทีละคน
แล้วกูอะ
เอาทีละคนไง เขาต้องแบบค่อยๆเชื่อเชื่อเชื่อคนที่ไม่ใช่คนที่ไม่ค่อยโดนก่อนไอ้คนที่เคยโดนแล้วเอาไว้ที่หลัง นี่แย่มาละ ครอบครัว มันจะใช้โมลีเปล่าเพราะตอนท้ายมันใช้โมลีได้ อ๋อไม่โอเค เรียบร้อย ตาแรกตาแรกของค่ำคืนนี้ เราจะกลับ
ไปเจอเดอะทวินยัง
ฮะ
เดอะทวิน
ชื่อคุณคุณ
กูรู้จักแต่เดอะเรดมิดอะ
เลดมิด
มัน
กูรู้จักแต่หมอกแดงอะ
มันโอ้ยอะไรวะอ๋อไอ้เหี้ยนี่จากอีพิก
อาจจะมาจากอาจจะมาจากเครื่องเกมก็ได้พี่ เพราะว่าอันนี้มันเล่น cross platform กันได้มันเล่นได้ได้หมด มันต้องสันนิษฐานเอา ถ้าเกิดคนเล่นจอยมันจะมีลักษณะการหันที่แปลกๆกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา
เดอะ เดอะทวินไหม
ก็ชอบ Mighty Action X
คนคนลุ้นอะเดอะทวินอะ
Twin Tail
นี่
ไอตอนนี้มันปล่อยลูกออกมาคนลุ้นเนี่ยสัส
อ๋อ นี่ผมกลับมาหาตัวนี้ด้วย
มันหลบง่ายไหมก็หลบง่ายแต่มันวิ่งเร็วชิบหาย
ผมกลับมาหาลูกรักผมแล้ว
อืม
ลูกรักที่เคยดี
เล่นทีไรไปตลอด
พี่อย่าพูดอย่างนั้นดิ มันเป็นตัวแรกเลยด้วย
ดูยถึงเคย
มันเป็นตัวแรกเลยด้วยที่ผมซื้อ อืม หมอกหมอกสาม เจอ
ตัวอะไรวะ
เจอ
กูหมดแล้วนะหมอกอ่ะกูขวดทองมา
เดอะฮัน
ฮะ
เทรส
จะพัน
The Huntress The Huntress
พันเทีย กระต่าย
ตัวไหนวะ ก็โอเค
โอโออีอาอีโอ
ก็ไม่ได้แย่
กระต่ายน้อยน่ารัก เฮียกูกับพี่ฝ้ายอย่างนั้นกูเป็นอะไรวะเนี่ย
หน้าทีม
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
ก็ไม่ได้แย่ถ้ามันไม่ปาแม่นเหมือนมือสไนอ่ะ
นี่
มึงอยากรู้ไหมว่ากูอยากเจอฆาตกร
อยากแกล้งรู้
ตัวไหน เบรุ
อืม
เบรุ
แล้วกูได้สลับเปิร์กไอ้เหี้ยกู ไม่ใช่สมุนไพรด้วยอะไรวะนั่นอ่ะ แล้วใครไม่ขับรถยกล้อ
นั่นแหละตัวที่กูอยากเจอ
แล้วใครแล้วแล้วเปิร์กอะไรขับรถยกล้อ
เบรุ มันร้องเพลง มันทำเพลง
ใกล้เรา
ตันตันตัน
ใกล้เรา ใกล้เรามาก
ตันตัน
เพลงมา
ใกล้เราอย่างมาก
ตันตัน
ว ได้ไงวะ
สไน
แบบพี่รู้ไหมผมหลบหลังเครื่อง
แล้วทำไมเฮียนั่นไม่โดนอ่ะเฮ้ย
<laughs> ผมเองผมเอง
เฮ้ยตาตัวเฮ้ย ที่ตีนมึงไม่ตีอ่ะเฮ้ย
ถ้ามันเปลี่ยน
โอ้เงี้ย
ถ้ามันเปลี่ยนจากขวานเป็นปืนสไนเอาไงดี
อุ้ยเอาเชี่ยอะไรไปรอด
วิ่ง วิ่งดิเฮีย
ผมผมหลบผมหลบเนียนกว่าไง
รอไว้รอไว้
ได้ไงวะ
อู้พี่
ชุดพรางตัวในพับจีอะ
ไม่พี่ดูเสื้อผมก่อนแล้วดูฉากแล้วดูฉากหลังที่ผมอยู่ด้วย
โอ้ยเหี้ย
ตัวผมเปื้อนเลือดเสื้อขาวแล้วอยู่แล้วดูฉาก
ได้อย่างไร
จะไปซีลงซีเหล็ก
สารยำสารยำนิดนึง มันจะสารยำนิดนึงเดี๋ยวผมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมไปช่วยพี่พี่ไม่ต้องกลัว ผมสายซับอยู่แล้ว
ไอ้หน้าหิ
พี่ใจเย็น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 
เพื่อนวิ่งไปช่วยเพื่อนวิ่งไปช่วย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมวิ่ง
เพื่อนกำลังไปช่วย
แถวบ้านกูไม่เรียกวิ่งนะ แถวบ้านมึงเรียกวิ่งเหรอไอ้สัตว์ น่ะแถวบ้านมึงเรียกวิ่งเหรอ
ผมจุกอยู่ผมจุกอยู่ผมจุกอยู่
น่ะมันยังเดินอยู่เลยน่ะ
ว้า
ไอ้เหี้ย
ผมเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเอาไอ้เหี้ย
มันมาแล้ว
มันตามมันตามผมมันตามผม ก็เชี่ยแล้วมันตาม
มันตามกูเนี่ย
ธนาฟีฟ่าแทนเนี่ย สงสารพี่
ทำไมกูอ่ะ กูผิดอะไร
เปิดมาต้นเกมก็ฮา
อ่ะอาดมึงอ่ะ ขอโทษครับพี่ผมขอโทษ
ติดทนทานอยู่
พี่ผมขอโทษครับพี่ผมไม่ทำแล้วพี่ ผมมีก๋วยเตี๋ยวนะ
ติดติด
เออเออเออ
ติดทนทานอยู่
ลักกี้ว่ะ
กูไปแล้วกูไปแล้ว
ติดทน พี่อย่าวิ่งตรง ถ้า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 เจอ The Huntress อย่าวิ่งตรงสู้ วิ่งตรงสู้ยังไงเราก็ไม่รอด
มันหำเพลงไล่กูเนี่ย
The Huntress อย่าอย่าวิ่งตรงสู้มัน วิ่งตรงสู้เราวิ่งตรงเราสู้ไม่ได้เลย
เราต้องวิ่งใส่มันใช่ไหม
มันตามกูมันตามกู
วิ่งหลบหลบอ่ะ
วิ่งตรงสู้ไม่ได้ก็ต้องวิ่งใส่
เอากูอ้อมเลย
วิ่งหลบอ่ะต้องต้องวิ่งหลบหลบอ่ะ
กูอ้อมโลกนั้นน่ะ
อ้อมจริงอ้อมมาหากูไอ้เหี้ย
รีบปะ รีบปั่นไฟมึงอะ
พี่ฟ้าได้ก็เห็นเครื่องไหนจุดก็จะรับผมอยู่ตรงนั้นนะบอกเลย
เดี๋ยวดูแผนที่กัน
ทูแผนที่
โอเคโอ้ยเฮียตกใจหมดไอ้สัตว์
หลบหลบเข้าไว้หลบเข้าไว้ พี่อย่าลืมหิวตัวเองด้วยนะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทนทานหมด
อยู่อยู่
เสร็จ เสียงใกล้กูมากเลยนี่
ไอ้
เพื่อนอยู่แถวนี้
อ๋อไม่ทำไมมัน
ต้าแข็ง แข็ง แข็งใจไว้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วยหู เฮเย
กูกูมีวิธีรักษาที่ดีกว่านี้เว้ยหักคอไว้
เฉย
มึงมึงได้เกิดใหม่เลยอะสบายเหมือนเกิดใหม่อะ
ถ้าเกิดมาไปแถวๆนู้นแล้วฝากบอกผมด้วยผมจะช่วยเพื่อน
เราปล่อยวางก่อนปั่นไฟก่อน
เรียบร้อย
ปล่อยแม่งไปแบบ
กูโดนประกับบังแล้ว
ข้อหาลีลา
ไม่เห็นมันนอนเปล่าวะ
กูต้องหลบผมต้องหลบ ผมไม่ได้ไม่ได้ผมติดเปิดกำบัง ผมติดเปิดกำบัง <laughs> ชิบหาย
เจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เครื่องปั่น
โอเคโอเค
ฉันไม่ได้นินจา
ผม ตอนเนี้ยผมติด
แต่คนเท้าไว
ตอนเนี้ยผมติดเปิดกำบังอยู่ผมโดนตีทีเดียวผมร่วง
แค่บิดคมๆน่ะ
ผมผมต้องการคนหนึ่งวิ่งออกไปก่อนได้ปะใครก็ได้ช่วยปั่นระเบิดล่อล่อผีให้หน่อย
มันจะมาไหมเดี๋ยวะ
มา
อ่ะจัดให้แล้ว อ่ะสองรอบเลยอ่ะ
ว้ยอ่ะ
ไปไหม
มันตอนแรกมันก็ไปแหละแล้วอยู่ดีมันก็วนกลับมาหาแบบงู เพื่อนกูจะรอดไหมเนี่ย เพื่อนมึงอย่าตาย
มาละ
ขอโทษ
พามาใกล้กูกูถีบนะ
กูขอโทษเพื่อน มันผิดแผนกูไปหน่อย
Never of Steel อ้าว fuck
แม่งปั่นเลย เพื่อนตายแล้ว
มันมัน
มาอยู่ในโกดัง
โทษ
แล้วเดี๋ยวมันจะมาหากูด้วย
กูไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้เว้ย
ไอ้เฮียนั้นตายใช่ไหม
รออะไรอ่ะ พี่คิดว่าพี่คิดว่าเขารออย่างนั้นพี่คิดว่าเขาทำอะไรอ่ะ เขาก็ไปอิเซเขาก็ไปอิเซกาของเขาอ่ะ
นอน
<laughs> วายไม่โดนผมจุกอยู่ผมจุกอยู่
มันทำเพลงอยู่ใกล้กู
ผมจุกอยู่
ดีแล้วที่จู กูจะได้ปั่นไฟต่อ แต่เหียแต่เสียงห้ามเพลงอยู่ใกล้กูคืออะไร
ก็ผมอยู่
แสดงว่ามึงอยู่ใกล้กู
ฮะอ๋อฆาตกรเก็บไอ้นั่นอยู่ มันอยู่มันมันมันไม่ได้กับผมแล้วอะมาไปหาพี่แทน
มันเจอกูมันเจอกูมันเจอกูมันจู
<laughs> พี่เห็นไหมได้ผมนั่งอยู่ตรงเนี้
อยู่ไหน
มันจะกู
ย
ในโกดังเหรอ
มันจะกะกู
ตอนแรกผมก็จู้มันหลบหลังหินเนี่ยแหละ แต่ไปไปมามามันก็ไม่ไล่ต่อ แล้วมันแคร์พี่ฟ้ามากอะมันวิ่งตามหาพี่อย่างแบบสุดกำลังอะพี่รู้ป่ะ
ไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมรับจ็อบปั่นไฟต่ออีก
มันหยิบขวานมันหยิบขวาน
ขวานหมดเนี่ยมันปาขวานใส่มันจะขวามันมันจะปาขวานใส่
เฮ้ย
ที่ไหนวะ
รอบหนึ่งแล้วมันก็ว่า
โกดัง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 
โอเค รอมันออกไปจะปั่น
รออยู่กูรออยู่
กูจะปั่นไฟในโกดัง เอาละไอ้ฟ้าวิ่งจู้ผีซ้ายขวาซ้ายขวานะวิ่งตกออกทางประตูไปแล้วผีวิ่งตามหลัง ไอ้ฟ้ามันทำลายไปแล้ว
โอเค ไม่ได้อยู่ใกล้ผมที่แน่ๆที่มั่นใจคือมันไม่ได้อยู่ใกล้ผม
ไอ้ฟ้าวิ่งเข้า หลังมึงอะ ระวัง
กูรู้กูเห็น
ระวังระวังมันฟาดว่าวนะไอ้ฟ้าวิ่งจู้โคตร
เออเฮ้อเออเฮ้อ
ฟาดว่าวสองรอบติด
เอ่อไม่มีใครปั่นไฟ
นู่นนู่นนู่น
ตัดไม้เหรอคนพี่
เลยเหรอ อ่ะ ผมปั่นจุดให้แล้ว ตรงที่พี่ฟ้าปั่นอ่ะ
โอเค
ถอดใจเหรอมึงอ่ะ
มาในโกดังเลยเดี๋ยวตรงนู้น
เออ
แล้วบ้านอ่ะใครปั่นบ้านอ่ะเมื่อกี้นะ
รีบปัดไฟดิเหี้ย
โอ้ยพี่เอ้ยใจเย็น
ดูหลอดเลย
อ๋อ มันมันไม่ได้ไป มันมันไม่ได้ไป โอ้ยหูฟังมึงมาเจ๊งโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่พี่พี่อยู่ในตู้จะอีกาติดหัวเลยเนี่ย
อืมกูไม่ได้อยู่ในตู้
หูฟังกระจอก
แล้วจะมีอีกาบินหัวพี่อ่ะ
ไม่รู้กูยังไม่ได้อยู่ในตู้เลยนะ
ปล่อยกูอี
ปกติอีปกติอีกามันจะอยู่กับคนที่ว่ามันนี่นั่นอ่ะมัน
อีกระเทย
เอ เอฟ เค อ่ะปกติแล้ว
ปล่อยกูอีกระเทยควาย ปล่อยกู
เดี๋ยวผมไปช่วยนะเดี๋ยวผมไป
now
โอเคเดี๋ยวกู
ช่วย
กูหาประตูเปิด
เออเดี๋ยวพี่ไปหาประตูโอเคว่า
เร็วเข้า
เชี่ยเอ้ยเขาแม่งอยู่ข้างบนเลยอะ
เครื่อง
เขาอยู่ข้างบนเลยเขาอยู่แบบ
เฮ้ยเพิ่งรอบสองเหรอ
ชายผู้ล็อกสอง
โอเคฝั่งนู้นเห็นไหมขาวๆตรงนู้น
เห็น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 
เพิ่งรอบสองไอ้ กิโยตินมันจะแดกกูละ
ก็ใช่ไงกิโยตินมันกินมันกิน
เร็วหน่อยก็ดี
แปะผีอยู่ข้างหน้าผม เข้าใจด้วย
เดี๋ยวกูไปเปิดประตูรอ
คนหิวมันก็ท้อนะ
กระถุนหมาไอ้เหี้ย
คนหิวมันก็ท้อนะเว้ยพี่
ล่อมันดิ ไอ้ต้า
ไม่
เปิดประตูรอ
ไม่ ถ้ารอดแล้วใครจะเปิดประตูให้อ่ะ
เปิดเปิดประตูรอพัง
เอ้าเวลาเปิดประตูมันจะไอ้นั่นไง
รอตายกันหมดอะไอ้เหี้ย
อ้าว มันสัตว์
เปิด ประตูรอพัง
กูหลบอยู่ตรงนี้ไป
มาเลย
ปล่อยเร็วกูปล่อยเร็วกูปล่อยเร็ว
ทิ้งผมไปเหอะ
เปิดยังเปิดยัง
เปิดแล้วไปเลย ไม่ต้อง
เร็ว
ไม่ต้องแวะมาชมวิว
น้องรอดไหม
แน่ใจกูกูยังไม่โดนนะกูยังไม่โดนสักรอบนะ
ชะ จะแพ้เหรอพี่ อยากจะหาเรื่องแพ้เหรอเอาเสมอไหม
โอ้
เสมอได้แต้มเยอะกว่านะ
แอบสุด
แพ้ได้แพ้ได้ประมาณพันเดียวเองแต้มอะ
มันรอรอโมลี่ใช่ไหม
รออะไรอ่ะก็ผมรับจบอยู่แล้วอ่ะ
น้องฮิวตัวเองรอ
แม่งสถิติโดน
ไอ้ตาน่าจะไปละ
ไม่แล้วทำไมแล้วแล้วทำไมพี่ต้าไม่ไปช่วยพี่ฟ้าก่อนนะปั๊มแต้มไปก่อน
สถิติโดนโมลี่เยอะสุด
นั่นแหละคำถาม
สถิติโดนโมลี่เยอะสุดแล้ว
ผมรับจบทุก stream มันผมไล่ดูแล้ว
มัน ทำอะไรอยู่
ยืนเฝ้าผมเนี่ย
รอแทงโมลี่
ไม่ก็ยืนรอเสาเพราะว่าผมเวลาช่วยคนแล้วเสามันจะพัง จะไม่ได้ว่า perk ไหน หรือ perk ใครสักคน เต็มแล้ว
ไปเดินออก
เออ
ลาก่อน
ให้ผมได้โดนโมลีสมใจอยากไหมเหอะ
น้องน่าจะคานมา
กู โอ้โหท่ออยู่ใกล้ๆเองท่อแม่งอยู่ใกล้ๆผมเองโอ้โหโคตรเหี้ยเลย
อยู่ไหนวะ
ข้างผมเลยอะ ท่ออยู่ข้างผมเลยอะ